ลึกๆแล้วเขาคนนี้นะคะ กลัวการสูญเสียคุณไปบ้างหรือไม่นะคะ เขาจะอยู่ได้ไหมนะคะ ถ้าไม่มีคุณจริงๆนะ เขากลัวการนิ่งเงียบหายไปของคุณบ้างหรือเปล่า ลึกๆแล้วเขากังวลใจสิ่งใดเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณและในความรัก ความสัมพันธ์นี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่ The Witch Tarot มาเล่าเรื่องราวกันนะคะ เขากลัวการไม่มีคุณบ้างไหม เขาแคร์คุณบ้างหรือเปล่า ลึกๆในใจเขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราว ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั่นเองนะคะ ใครเข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่หมอนะคะ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้มันเป็นพลังงานของคุณค่ะ เป็น energy ของคุณก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานไปได้เลยนะ สำหรับใครก็ตามนะคะ ที่อยากเช็ค energy ส่วนตัวแบบนี้บ้าง สามารถติดต่อสอบถามจองคิวดูดวงส่วนตัวเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาละมาดูกัน เขากลัวอะไร เรื่องของคุณ เขากลัวการไม่มีคุณ เขากลัวการสูญเสียคุณหรืออย่างไร Page of Wands เก้าไม้เท้า เขากลัวคุณไปเจอรักใหม่นะคะ <laughs> ลึกๆแล้วเขากลัวว่าคุณจะอึดอัดเกี่ยวกับคนนิสัยอย่างเขานะ ลึกๆเขากลัวว่าคุณเนี่ยนะจะไปเจอกับใครบางคนใหม่ๆนะคะ ที่แบบเหมือนกับเขารู้สึกว่า มันเป็นความรักในแบบที่เขาให้คุณไม่ได้นะคะนะเขากลัวว่าเขาจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ถ้ามันไม่มีคุณจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แม่หมอมองว่าสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้เนี่ย มันอาจจะมีบ้างนะในบางครั้งที่คุณกับเขามีการโต้เถียงกัน มีความรู้สึกอึดอัดใจในเส้นทางความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาก็เลยอาจจะกลัวนะคะ เขากลัวการนิ่งเงียบของคุณ บางทีเขาก็ไม่รู้อะค่ะว่าคุณลูกดวงแบบ นิ่งหรือเงียบไปเพราะอะไร ไม่อยากคุยหรือเปล่า หรือคิดอะไรอยู่ในใจ เพราะตัวของคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ถ้าได้โกรธแล้วหรือโมโหแล้วก็เลือกที่จะเย็นชาและไม่พูดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่น่ารักด้วยนะ เขามองว่าตัวของเราอ่ะมันง่ายอ่ะ มันง่ายกับการที่เราจะเปิดรับพลังงานใหม่ๆ คนใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่เข้ามา แต่ตัวของเขาอ่ะมันยาก มันยากกับการที่จะได้เจอกับใครบางคนที่จะเข้ามาในชีวิตจริงๆ ดังนั้นถ้าถามว่าเขากลัวอะไร เขากลัวคุณจะอึดอัดแล้วไม่พูดนะคะ แล้วคุณไปเจอรักใหม่ที่มันไม่ใช่เขา แล้วคุณไปเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วลืมเขาไปอะไรประมาณนี้ หรือนะคะ เขากังวลว่า คุณเงียบขนาดนี้เนี่ย คุณจะหายไปจริงๆหรือไม่นะคะอ่ะ แล้วเขากลัวอะไรอีกนะ สำหรับเส้นทางความรักความสัมพันธ์นี้มาดูกันนะคะ เขากังวลใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ เขากลัวว่าการไม่มีคุณเนี่ย มันจะทำให้เขารู้สึกเหงาเศร้านะคะ แล้วก็รู้สึกอึดอัดใจนะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ เอสโปน เขากลัวว่าการนิ่งเงียบการหายไปของคุณมันจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ แม่หมอยังยืนยันนะ เขารักแค่คุณ คนคนนี้เหมือนตอนนี้คุยกับคุณแค่คนเดียว เขากลัวการที่ถ้าคุณนิ่งหรือเงียบหายไปเนี่ย จากการที่งอนกันหรือทะเลาะกันเนี่ย แล้วตัวตนของคุณจะไปเจอคนใหม่ๆ ที่เข้ามารักคุณได้มากกว่าเขา หรือทำให้คุณรู้สึก in love ได้มากกว่าเขา เขากลัวว่าตัวของเขานั้นจะมีคู่แข่งนะคะ มันจึงเป็นเหตุผลให้ลึกๆ คนคนนี้เหมือนกังวลใจแล้วก็รู้สึกเครียดนะคะ เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ก็เลยมองว่าคนคนนี้เขากลัว เขากลัวคุณจะไปเจอรักใหม่นะ เขากลัวว่าคุณกับเขาจะไม่เข้าใจกันแล้ว จนกระทั่งเปิดโอกาสให้ตัวตนของคุณนั้นไปเจอกับพลังงานอื่นๆที่ใช่มากกว่าที่มันมันชัดเจนมากกว่าแล้วก็คุณนิ่งเงียบหรือหายไปนั่นเองค่ะ สรุปเลยคนคนนี้เขากลัวการสูญเสียคุณไป เนื่องจากคุณจะไปเจอรักใหม่จะไปเจอกับใครบางคนที่รู้สึกว่าทุ่มเทดูแลและ support คุณได้ดีกว่าเขานั่นเองนะคะ นี่ก็คือพลังงานสำหรับในวันนี้นั่นเองค่ะ ลึกๆในใจของเขาเนี่ยเขาไม่ได้มั่นมากสักเท่าไหร่นะว่าคุณรักเขาแค่คนเดียวนะคะ ลึกๆเขาก็กลัวการนิ่งเงียบหายไปของคุณเหมือนกัน เขากลัวว่าเขานั้นจะมีคู่แข่งโดยที่เขารู้หรือไม่รู้ตัวนั่นเอง แล้วก็เขากลัวว่าคุณนั้นนะคะจะแบบเหมือนเมินเฉยหรือหายไปจากเขาอย่างง่ายดายนะคะ นี่ก็คือพลังงานสำหรับวันนี้นั่นเองค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่านะคะนี่จะเป็นพลังงานของคุณนะ ลึกๆคุณก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าไม่เหมือนลึกๆเขาหึงเราเบาๆอ่ะเขาแลดูเหมือนตามว่าเราไปไหนทำอะไรยังไง ลึกๆเขาเองก็กลัวการสูญเสียคุณไปนะคะ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครอยากมาเช็ค energy ส่วนตัวเช็คพลังงานส่วนตัวของคุณลูกดวงเองบ้าง ก็สามารถไปที่ตรงนี้ได้เลยทำตามข้อมูลตรงนี้ หรือไปหน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วจิ้มลิงก์เข้ามาได้เลยนะคะ มีหลายโปรโมชั่นให้เลือกนะคะ ทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรนะ ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความรักที่เข้มแข็งแข็งแรง ขอให้คุณกับเขามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันค่ะ